หลักการแนวคิดในการประกอบธุรกิจให้ประสบความสำเร็จนะคะ อันดับแรกเลยต้องมีความจริงใจต่อลูกค้า ทุกอย่างอะไรก็ตามที่เราให้ความจริงใจไป ทุกอย่างมักจะสำเร็จ เป็นธุรกิจเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ดูแลผิวและเส้นผมค่ะ ที่สารสกัดเป็นออร์แกนิก วัตถุดิบน่าจะปลูกตามหลักของเกษตรอินทรีย์ ตั้งแต่เริ่มต้นปราศจากสารเคมีอะค่ะ แรงบันดาลใจอันดับแรกเลยก็คือว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งที่คุณแม่มีผิวแบบคันแล้วก็มีตุ่มขึ้นอะไรลักษณะนี้ค่ะ คือถ้าดูแล้วก็น่าจะแพ้อะไรสักอย่างหนึ่ง ก็เลยเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ที่เป็นออร์แกนิกครีมบำรุงผิวมาทาให้แล้วผลปรากฏคุณแม่ดีขึ้น ตรงนั้นก็เลยเป็นจุดบันดาลใจว่าในเมื่อเราได้ใช้ของดีๆ เราก็อยากจะผลิตสิ่งดีๆให้คนอื่นได้ใช้เช่นกันค่ะ จุดเด่นของผลิตภัณฑ์เรานะคะ วัตถุดิบทุกตัวนี่คือก็อย่างที่บอกไว้คือปลูกตามหลักของเกษตรอินทรีย์และที่สำคัญมีเครื่องหมายมีมาตรฐานรับรองค่ะ ก่อนอื่นต้องบอกเลยว่าก่อนที่จะอบรมโครงการนี้นะคะธุรกิจยังมีข้อสงสัยในหลายๆจุด แต่เมื่อมาอบรมโครงการนี้แล้วทุกความรู้ ทุกวิชาที่ท่านอาจารย์มอบให้เนี่ยสามารถนำมาประยุกต์ใช้ได้หมดเลยนำมาใช้ได้แม้แต่เรื่องของการเขียนแผนธุรกิจ การทำการตลาด มีโอกาสได้ปรึกษาเชิงลึกกับท่านอาจารย์ รู้สึกว่าได้คำตอบที่ชัดเจนที่สุดค่ะ และที่สำคัญก็คือเราไม่ได้โดดเดี่ยวอยู่คนเดียว เรามีกรมส่งเสริมเป็นที่ปรึกษาและคอยสนับสนุนค่ะ กลุ่มเป้าหมายของเรานะคะ ก็คือเราส่งออกไปขายที่ประเทศบาห์เรนนะคะ แต่ในอนาคตเราก็มีโครงการว่าจะนำมาขายที่ประเทศไทยด้วย เพราะว่าเราผลิตสิ่งดีๆให้กับประเทศบาห์เรนใช้ เราก็ต้องการนำสิ่งดีๆนั้นกลับมาให้คนไทยเราใช้เช่นกันค่ะ